จอยกิติยานะคะ จะเปิดร้านทำผมแล้วก็ทำเล็บนะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกา ประชาชื่นซอย แปด แยกอะไรนะ
แยกสี่ค่ะ
แยกสี่ค่ะ
ใต้หอพนิดาอพาร์ตเมนต์นะคะ
เลิศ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 วันนี้ก็เลยนี่
แล้วเจอกันนะคะ
มาอุดหนุนเป็นคนแรกมาเปิดบัตรบัตรเดิมค่ะ
เลิศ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  ออกมาดูเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหน
ค่ะ
นี่ครับ พนิดาอพาร์ตเมนต์ครับ เรามาเรื่อยๆปุ๊บเราจะเจอ เปิดบริการ ห้า พฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้นะครับ ร้านทำเล็บทำผม ของใครนะ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า อยู่ชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์นะครับ ของแม่ลูก สวัสดีครับ
ค่ะ
บุกมาเลยบุกมาเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โห คนสวยสองคนมาทำเปิดร้าน
ทำสวยค่ะ
ทำสวยก่อน
ทำผมทำเล็บค่ะที่มอธุรกิจนะคะ
มีชื่อร้านไหม
มีค่ะเป็น JP Hair and Nail นะคะทำคนสองคนแม่ลูกค่ะ
เราเป็นตัวหลัก
ก็เหมือนว่าแม่ทำให้ลูกค่ะเพื่อเป็นอนาคตค่ะ
อืมเป็นความฝันของลูกเดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนดีกว่านี่
ได้ได้เลยค่ะ
นี่สวัสดีครับคุณจอย
ค่ะ
โอ้โหวันนี้วันนี้ลงทุนให้ลูกสาว
ใช่ทำให้ลูกสาวค่ะ
เป็นอนาคตเพื่ออนาคตของเขา
ใช่เพื่ออนาคตของเขา
คิดยังไง เขามีแววไว้มานานหรือยัง
คือเขาเป็นคนรักสวยรักงามอะค่ะแล้วก็เป็นคนชอบทำเล็บทำผม
อืม
แล้วเขาในความรู้สึกเราเราความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเขาชอบทางเนี้ยแล้วมันเป็นอาชีพที่แบบสามารถทำได้เลี้ยงเลี้ยงตัวเองได้ตลอด
อืม อืม
สำหรับจอยนะจอยคิดว่าเออมันเป็นอาชีพที่เราเป็น เราสามารถหารายได้แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้อายุเท่าไหร่เราก็ยังทำเล็บทำผม
ให้ลำบากซะบ้างใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าแล้วจริงๆแล้วอ่ะแต่พอพอมันมีโควิดอ่ะช่วงโควิดอ่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากมายว่าสมมติเราเราทำงานบริษัทอย่างเงี้ย
ได้
อืม
เกิดมันมีภาวะโควิดอีกเลยอีกเกิดลูกเราโดนไล่ออกจากงานล่ะ
อืมเออเนอะ
อนาคตล่ะจะทำยังไงแต่อย่างเงี้ยมันเป็นกิจการของเราโอเคอย่างน้อยเออเราเราก็ไม่เราไม่โดนไล่ออกแน่นอนเพราะว่าเราทำของเราเอง
อืม นอกจากเราจะขี้ขี้เกียจใช่ไหม
ใช่นอกจากเราขี้เกียจหรือติดผู้ชาย
นอกจากเราขี้เกียจ เป็นเจ้านายตัวเองฮะ
หรือติดผู้ชาย้
โอ ย
ใช่ไหมคะ
เออไม่มีติดแม่ดีกว่า
ช่างกำลังเมื่อวานไม่มีแหละไม่มีเวลา
ก็เลยวันนี้ซ่อมเล็บตัวเอง
อ๋อเดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยซ่อมสิ
อ่ะคุยก่อน
ร้านนี้ทำอะไรบ้าง
ร้านนี้นะคะจะมี
เพิ่งเปิดเมื่อวานวันนี้วัน
ใช่เมื่อวานเป็น grand opening มาแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองค่ะเมื่อวาน
อืม
ลามากจนตุยสลบเลย
ทำอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยโอ้ย
ที่นี่ทำผมทำเล็บ้ค่ะต่อเล็บเจลต่อ
โอ
พี วี ซี ทาสีเล็บนะคะมีสีลูกแก้วสีแสดนะคะราคาย่อมเยาไม่แพงเริ่มต้นที่ทาสีหนึ่งสีหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ต้องการสองสีก็คือสองร้อยบาทค่ะ
ร้อยร้อยห้าสิบก็คือทั้งสิบนิ้วเหรอ
สิบนิ้วเลยค่ะคือสีเดียว
เฮ้ย ราคานี้
นักศึกษาค่ะเราเน้นเอาใช่ค่ะเอาแบบว่าดูฐานลูกค้าถ้าราคาแพงไปอ่ะหนูว่าลูกค้าอาจจะกลับมาทำซ้ำรอบสองบางทีอาจลูกค้าจะมีการคิดแต่ถ้าทำราคาร้อยห้าสิบเราอาจจะได้เจอลูกค้าหน้าลูกค้าบ่อยๆก็เปลี่ยนสีบ่อยๆแบบว่า feel เป็นแบบเหมือนครอบครัว
อ๋อ อืม คือ เอาใจเราตอนสมัยเป็นนักศึกษาใช่ไหมเราไม่มีเงิน่เยอะ
ใช บางทีเราแบบนักศึกษาอย่างเงี้ยเราชอบรักสวยรักงามอ่ะแล้วก็อยากเปลี่ยนสีอาทิตย์นี้บางทีเห็นเรามองเขาสวยปุ๊บเราก็อยากเปลี่ยนสีบ้าง
อืม อืม
แล้วราคาร้อยห้าสิบถ้าสมมติทำร้านเราแล้วก็รับถอดสีห้าสิบบาทแล้วก็มาทาสีเพิ่มต่อ
อืม
พี วี ซี สิบเลยก็แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
ฝึกมานานไหมเนี่ย ไปเรียนมา
พอจริงๆไปเรียนมาค่ะแล้วคราวนี้กลับมาทำงานประจำแล้วคราวนี้ก็ห่างหายไปแล้วคราวนี้คุณแม่ก็ไปเรียนมาอีกรอบนึง
โอ้โห อื ม ฮะ
ใช่คุณแม่ไปเรียนด้วยนะคะแล้วก็กลับมาเป็นการ
จริงป่ะ
train ใช่คุณแม่ไปเรียนด้วยแล้วก็กลับมา train ที่หนู
โอ้
ใช่
นอกจากทำเล็บแล้ว
ทำผมด้วยค่ะ
อ่ามีตา
สระไดสระเป่าสระม้วนสระหนีบสปาผมครอบคลุมหมดเลยใช่
นวด นวดอโรมาผม นวดศีรษะ
อุ๊ยจะ แพงไหมเนี่ยแพงไหม
จากห้าเก้าเก้าตอนนี้จากโปรโมชั่นเปิดร้านเดือนนึงนะคะ
แล้วเรื่องศาสตร์ใดเท่าไหร่ศาสตร์ใด
สระไดถ้าเป็นสระเป่าก่อนเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทผมสั้นทั้งผมสั้นผมยาว
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ใช่ สระเป่าร้อยเดียว
ร้อยเดียว
อืมไม่แพงนะ
และที่สำคัญคือร้านเราอ่ะเน้นแชมพูใช้แชมพูอย่างดีแล้วก็ครีมบำรุงผมอย่างดีใช้
อืม
บี เอส ซี ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างใช้อย่างดีเลย
ใช่
ใช่
คือของเนี่ยแพงแพงกว่าคุ้ม
คือเจ้าของร้านคือลูกสาวอ่ะเขาเป็นคนรักผมอยู่แล้วเขาใช้
ใช่
อืม
แชมพูอะไรเขาใช้ทรีทเมนต์อะไรเราก็เอาตัวนั้นมาใส่ให้น้องๆเพราะเรามีความรู้สึกว่าเออ
อื ม
ผมเขาสวยพอผมเขาสวยผมก็บำรุงมันก็เป็นการที่เราจูงใจลูกค้าให้กลับมาหาเราอีก
ดูแลเหมือนลูกเลยมั้งเถอะ
ใช่ก็คือเอากำไรนิดเดียวแต่ขอให้แบบว่าเออเขากลับมาหาเราแล้วอยู่กับเรา
ใช่แต่เข้าใจเรา
อืม
นานๆกินยาวๆกินยาวๆ
แต่เราไม่ตัดยังไม่ตัดนะตัดตัดได้อย่างเดียว
ยังไม่ตัด อนาคตไม่แน่ค่ะจะไปเรียนทำสีเพิ่มแล้วก็เรียนตัดกับซอยเพิ่ม
อืม อืมคนเดียวเลย
ใช่ คนเดียวก็
ไม่แบ่งเงินใคร
ไม่ก็เก็บให้หมดไงเราจะกินคนเดียวไม่แบ่งใครเลย
ที่บอกว่าแต่อย่าอย่าเผลอไปเลยนะ
ไปติดผู้ชาย
เออ
ถ้าติดก็คงแย่เลยติดงอมแงมเลยสิถ้ารักเขานี่คือจบเลยนะคะ
มายังไงมายังไงมายังไงร้านนี้อ่า
ถ้าลูกค้าจะมานะคะเรียกพิกัดก็คือซอยแปดประชาชื่นนนทบุรีแปดขับเข้ามาสังเกตจะเจอเซเว่นอยู่ซ้ายมือให้เลี้ยวแยกขวาจะเขียนว่าประชาชื่นซอยแปดแยกสี่นะคะใต้หอพักพนิดาอพาร์ตเมนต์ค่ะขับตรงไปแล้วก็จะมีที่จอดอยู่ขวามือหาที่จอดได้เลยค่ะ
อืม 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 เอาละคราวนี้ไม่เชื่อว่าทำแล้วได้สวยจริงๆ ขอยืมคุณแม่เป็นหุ่นได้ไหม
ได้เลยค่ะ
หนึ่งเล็บหนึ่งเล็บหนึ่งเล็บอ่าสมมติสมมติสมมติลูกค้ามาปุ๊บอ่ะสมมติเป็นไม่ใช่คุณแม่เป็นลูกค้ามาปุ๊บเราเราทำไงบ้าง
ได้ ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
มันนู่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 น
อ๋อต้องคนนี้ก่อนเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
อ่า อ่า เนี่ย
เข้ามาเออเดี๋ยวเข้ามา
ทำเหมือนจริงใช่ไหม
ทำมันจริงนะสมมติพร้อม
อ่า
อ่า action
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้จะทำอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะ อ๋ออยากทำเล็บค่ะ
ได้ ค่ะ
อยากเปลี่ยนสีเล็บด้วย
อยากเปลี่ยนสีเล็บ
มีไหมคะเปลี่ยนมีใช่ไหม
โชว์ โชว์ตีอ่ะไปโชว์กันโฆษณากันเลยโฆษณากันเลยมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
มีสีอะไรให้เลือกบ้างคะ
อ่ะ
คุณลูกค้าชอบประมาณแบบไหนคะมันจะมีเป็นแบบหวานๆใส่เผ็ดใส่เปรี้ยวหรือว่าแบบ
โอ้โห
fierce ๆอย่างเงี้ยก็จะมีให้ลูกค้าได้เลือก
โอ้โห
อ๋อเป็นคนชอบชอบเป็นแบบเล็บสุขภาพดี
สุขภาพที่จะเป็นโทนนูดขาวน้ำตาลเป็นเชิงแบบว่าออกทางการหน่อย
ใช่ใช่
เรียบหรูดูแพงนะคะก็จะมีเป็นโทนนี้ชมพูสุขภาพดีตุ่นๆหรือจะเป็นสีน้ำตาลนะคะก็จะมีให้เลือกนมนมดูแล้วดูละมุนดู
อ๋อ
soft ค่ะ
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าราคานี้จะเป็นสีไฟราบสองร้อยห้าสิบแต่จะมีค่าถอดสีห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าเห็นใจไหมคะด้วยนะ
เปลี่ยนสี คือถ้าเกิดว่าทำมาจากที่อื่นก็คือสองร้อยห้าสี่ร้อยห้าสิบบาทค่า
อ๋อ
ใช่
ถอด
ค่าถอด
ต้องต้องลอกสีก่อน
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะก็ต้อง
อ๋อเขาเรียกถอดสีเหรอ
ใช่ถอดสีค่ะเคลียร์สีแล้วก็ทำสีใหม่เลย
อืม โอ
อ๋อ
อื้
โอเค
ม
อันนี้คุณลูกค้าคนนี้มีทำทำเล็บมาหรือยังคะ
ทำเล็บมาแล้วทำเล็บมาแล้วค่ะ
ทำมาแล้วค่ะ
ก็ต้องถอดสีก่อนใช่ไหม
ต้อง
ใช
อ๋อ
ถอดสีก่อ่นใช่ ใช่ใช่โอเค ได้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
โอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวนั่งนะคะแล้วก็
ได้ค่ะระหว่างที่ลูกค้าได้คิดแล้วก็มาทำการเคลียร์เล็บกันก่อน
อืม อ่า
โอเค
แต่นี่ก็เป็นราคาของร้านเรานะคะราคาไม่แรงค่ะเป็นมิตรภาพค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นราคาเฉพาะเดือนนี้นะคะเป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับ
อืม
นักศึกษานะคะก็
สากเป่าหนึ่งร้อยบาทสากใดหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบสองแล้วแต่ผมยาวผมสั้นใช่ไหม
จะปรับแค่หนึ่งร้อยบาท ตอนนี้ก็เดือนนี้ก็ลดแลกแจกแถมให้น้องๆไปก่อนน้องๆนักศึกษา
หรือว่า อืม
ก็ไม่ต้องกำไรเราไม่ต้องไปคุย
อ่า
เราเป็นการแบบให้เขารู้จักเราเราเป็นการเปิดตัวให้เขามารู้จักเราว่าเออแล้วเรามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แล้วเดี๋ยวก่อนได้ข่าวว่าเลิกอุปกรณ์โทษนะ
ได้ค่ะ
อุปกรณ์
อย่างดีเลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเออพาเขาก่อน
พาชมค่ะพา
อุปกรณ์อย่างดีใช่ไหมเนี่ยดูดิ
อุปกรณ์ ร้านนี้เจ้าของร้านก็จะประมาณว่าต้องแบบว่านอนสบายดูสิเตียงใหญ่มากเลย
เออนะ
มีว่าหูด้วยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปนอนให้ดูค่ะคือนอนนี่แบบอันเนี้ยอันเนี้ยจะรองคอจะไม่แข็งอันเนี้ยไม่แข็งแล้วก็สระน้ำอุ่นให้นะคะ
อืม น้ำอุ่นด้วยเหรอ
น้ำอุ่นด้วย
โอ้ อ๋อ
อันนี้อันนี้ก็มีฟองน้ำนุ่มๆอีกต่างหากถ้าสังเกตอันเนี้ยจะหนามากซื้อมาแบบพิเศษอย่างหนาเลยคือนอนแบบเพราะว่าเรามีนวดอโรมาศีรษะด้วยสปาด้วยใช่
อืม เอาเหรอ อ๋อ
น้องเพชรกับจอยไปเรียนที่โรงเรียนมาก็คือนวดกดจุดแบบว่านวดแผนไทยที่เอามาใส่กับการสระผมเพื่อสำหรับคนที่เป็นเป็นออฟฟิศซินโดรมเป็นไมเกรนเป็นอะไรเงี้ยก็สามารถนวดได้เรียนมาอันเนี้ยเราจะนวดสี่สิบห้านาที
อื ม โอ้โห
สระนวด สี่สิบห้านาที
ไอ้ในราคานี้ไม่ใช่นวดไทยอย่างเดียวเหรอ
เอ่อ
มีนวดด้วย
มีด้วยค่ะตอนตอนนี้โปรโมชั่นจากห้าเก้าเก้าหรือสามเก้าเก้าจะนวดศีรษะนวดอย่างเดียวนะไม่รวมยังไม่รวมใดคือสี่สิบห้านาทีเฉพาะสระ
อ๋อ
สระใดนวดคืนเรา
สระสองรอบสระรอบแรกสระรอบแรกสิบห้านาทีสระรอบสองสิบห้านาทีแล้วก็นวดอีกสิบห้านาทีเป็นสี่สิบห้านาที
โอ้โห
แล้วค่อยมาเป่าราคานี้ตอนนี้อยู่สามเก้าเก้าสำหรับคนที่ปวดคอปวดหัวไมเกรน
โอ้โห
ไปทำงานที่เครียดออฟฟงสาวออฟออฟฟิศ
เอาก็
แล้วนี่
มาได้ค่ะเรียนหนัก
ดูสิพี่แก้วดูสิจอยจอยตัวใหญ่นะจอยน้ำหนักจอยตัวเนี่ยเตียง
อ่า ยังเหลือตั้งเยอะเออ
เสียเยอะมากเนี่ยนอนสบายสบายนอนแบบ
นอนสบายนอนสบาย
เหยียดขาได้ด้วยมีผ้าห่มด้วย
เนี่ยแล้วก็มีผ้าห่มให้ด้วยนอนหลับไปเลย ร้านนี้ก็เป็น sleep วิว sleep salon ไปเลยเนี่ย นอนแล้วก็สระผมแล้วก็
อืม แล้วมีร้องเพลงให้ฟังไหมสากไปร้องเพลงไปไหม
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง <laughs> พอร้องอาจจะเป็นไล่อาจจะไม่ร้อง
<laughs>
เอ๊ะ
โอเคโอเคเออดีดีอ่า
เห็นไหมดูกว้างมากเลยหลับสบายแบบ
สวยดีสวยดี ชอบสีดำเนี่ยที่ที่เลือกสีดำมันอะมันดูแบบ
ใช่ สีดำมันคือวันข้างหน้าเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะให้น้องเพชรเรียน
นะ สวยดี
เรียนทำสีผม
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าทำสีบางทีถ้าเป็นสีดำอ่ะ ก็อาจจะเปิดยากหน่อยแล้วแล้วโดยส่วนตัวก็เป็นคนชอบสีดำเงินหนึ่งเนี่ย
อืม เออสวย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 
ใช่ ใช่
ท่าทางจะราคาหลายเลยนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็เก้าอี้ก็ เก้าอี้นั่งก็
<laughs> แข็งแรงเออดูแข็งแรง
แข็งแรง
แรง
เออ
มากไม่ดูคือชอบมันเข้ากัน
อืม
คือเลือกมาเข้ากันก็กะว่าซื้อทีเดียวแล้วให้จบไปเลย
อืม
และอันนี้เจสซี่มีหมุดตรงนี้ด้วยนี่นี่แอบมี
เออนะ
กิมมิคค่ะพี่
อืม
ให้สอดคล้องกับเตียงสระ
ใช่
<laughs> เออใช่ไหม
จะได้เซตเดียวกัน และ
ใช่
เออ
สระใจคนจัดลงจัดร้านเราก็ให้ไปสอดคล้อง
ใช่ ใช่ และอันนี้ปรับขึ้นลงได้ด้วย
ก็เลยอ๋อเขาแล้วแต่ความสูง
คือลูกค้าตัวเล็กเราก็ปรับขึ้นถ้าลูกค้าตัวตัวสูงสูงกว่า
สูง
อืม
เราเราก็ปรับลง
อืม
ใช่แล้วเอาใจลูกค้าแบบสุดๆใช่แล้วเนี่ย
ใช่ใจเขาใจเราเวลาไปนั่งทำร้านทำผมเราก็อยากนั่งสบาย
อืม
แล้วเนี่ยดูสิคิดสระเป่าแค่ร้อยเดียวแต่ดูใส่ของสิ
ใส่สามตัวนะคะ
ใส่
สำหรับคนที่ใช้ของดีจะรู้จะรู้ว่าราคา
รักผมเอาใจผม
นี่อันนี้ใช่ค่ะยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกใส่ซีรั่มนี่ใส่
แต่ละขวดเท่าไหร่นะครับ โอ้
น้องๆเมื่อวานมาพี่ใส่ทุกอย่างหมดใส่ให้น้องหมดเลย น้องจะได้ผม
เอากำไรมาจากไหนเนี่ยฮะ
ไม่เน้นกำไรค่ะเน้นเน้นให้มีอะไรทำในด้านสังคมอะไรได้ใจนะคะบางทีเราอยากผมสวย
<laughs> อ่า อืม
บางทีอ่ะเราไปทำร้านอย่างเงี้ยบำรุงตัวเดียวมันก็เหมือนมันยังไม่ได้อะไรบางทีผมเราไม่ได้อยากได้รับการตอบโจทย์อะเนาะ
อืม
อยากให้ผมสวยบางทีทำผมสวยแล้วมันก็ได้ง่ายทำผมง่ายนะไม่มีเสน่ห์นะคะทรงผมหรือว่าผมเราสวยอ่ะมากันเยอะๆนะคะอยากให้มากัน
อืม อืมสวยงามสวยงามด้วยครับมีสีให้เลือกหลายเฉดมาก
ใช่ค่ะ
ก็ราคาก็แตกต่างกันไปตามคุณภาพหรือว่าใช่ไหม
ใช่ประเภทสีค่ะสีใจดำสีแสด วันนี้จะมีดึงแม่เหล็กด้วยนะคะดึงแม่เหล็กก็จะเป็นฐานที่คุณแม่ทำเอง
สีไฟดับ แม่เนี่ยคืออะไร
อันนี้ค่ะพี่แก้วอันนี้จอยทำเอง คือจริงๆสีเขาจะมาเป็นสีธรรมดา
อืม
แล้วเวลาเราดึงมาเราก็จะสามารถทำเป็นแนวแนวไหนก็ได้
อ๋
ก็คือการดึงลูกแก้ว
เหมือนกาเล็กซี่นะคะ
อ
ให้เป็นแนวเส้นก็ได้ให้เป็นแนว ขวางก็ได้
อ๋อ
อันนี้คือลูกแก้วใช่
โอเคโอเคโอเค โอ้โหนี่นะครับ ก็ ใช้สีขาวขาวดำสีขาวดำเป็นสีอมตะนะ
ร้านเล็กๆใช่แต่อันนี้ยังแต่งไม่ครบนะยังแต่งไม่ครบเพราะว่าจอยว่าเปิดไปก่อนแล้วเกิดว่าขาดเหลืออะไรเดี๋ยวค่อยๆทำเพราะว่าร้านอะร้านร้านไม่ได้ใหญ่มากถ้าเกิดว่าติดตุ้มๆเลยอะจอยก็กลัวว่าจะดู
ขาวดำอมตะ เอาเลย เมื่อวานเป็นไงบ้าง
เมื่อวานลูกสาวเปิดร้านตั้งแต่บ่ายโมงยันสี่ทุ่มค่ะ
แปดคน
ฮะ
กินข้าวมื้อเช้าไปตอนสิบโมงกินเบอร์เกอร์ไปแค่หนึ่งชิ้นร้องหิวข้าวในชีวิตไม่เคยอดข้าวอะค่ะ
แล้ว
ไม่เคยอดข้าวนานขนาดนี้มาก่อน
อืม
แล้วสลบเมื่อวานลูกนอนกรนดังมาก
อ่ะ
แต่
สุดท้ายนะลูกนะลูกนะลูกอ่าโปรโมทโปรโมทอีกทีนึงถ้าอยากผมสวยอ่ะผม
ค่ะ
เล็บสวย
สวย
มานะคะอยู่ตรงข้ามกับมอธุรกิจบัณฑิตนะคะหาง่ายๆสังเกตมอธุรกิจบัณฑิตซอยเราอยู่ตรงข้ามนะคะประชาชื่นซอยแปดขับเข้าซอยมานะคะสังเกตขวามือประชาชื่นซอยแปดแยกสี่นะคะ เข้ามาขับเข้ามาจะเห็นซ้ายมือตึกพนิดาอพาร์ตเมนต์ร้านของเราจะอยู่ใต้หอนักศึกษาหอพนิดานะคะมากันเยอะๆนะคะมาเป็นกำลังใจให้เรานะ
แล้วมากันเยอะๆ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าใครจะจองคิวเลยนะ
ถ้าสมมติใครต้องการจองคิวนะคะติดต่อได้ผ่านเบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด เก้า สาม หก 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 ค่ะ
เบอร์ใครเนี่ย
เบอร์น้องเพชรค่ะ
ผู้ชายโทรมาได้ไหม
ต้องดูก่อนว่ามีเมียหรือเปล่านะ ถ้ามีเมียไม่ขอไม่ขออนุญาตไม่ไม่ดีกว่านะคะไม่อยากติดใจการอยากทำงานอย่างราบรื่นค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะไม่สะดวกอย่างนี้จริงๆค่ะ